ไม่ขยับตัวนานๆ เพิ่มการเกิดภาวะดื้ออินซูลินจริงหรือไม่ หลายคนมีคำถามกับพี่หนูไม่ชอบออกกำลังกายเท่าไหร่ปกติชอบนอนค่ะ ชอบนั่งนิ่งๆ อ้าว มันเพิ่มภาวะการเกิดการดื้ออินซูลินจริงหรือเปล่า พี่ปลามีคำตอบให้ค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะ เมื่อเรานั่งนอนอยู่เฉยๆ ไม่ได้ขยับตัวเป็นเวลานานๆ กล้ามเนื้อเราก็ไม่ได้หด หรือคลายตัวอย่างสม่ำเสมอค่ะทำให้ไม่เกิดการใช้พลังงานที่ได้รับเข้ามาจากอาหาร จึงส่งผลให้น้ำตาลที่รับเข้ามาแปรสภาพ เก็บเป็นไขมัน แล้วก็สะสมแทรกในกล้ามเนื้อนี่แหละค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้การเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินที่เซลล์กล้ามเนื้อ ส่งผลทำให้ฮอร์โมนหรือสารชีวเคมีที่ดีจากกล้ามเนื้อมันลดลงค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้ถามตัวเองบอกตัวเองค่ะ คุณได้ขยับ คุณได้ออกกำลังกายหรือยัง เพื่อลดการเพิ่มภาวะดื้ออินซูลิน เชื่อพี่ปลานะคะ